เนี่ยแหละค่ะกระต่าย มันไม่ค่อยคุ้นกับเราอะค่ะ เพื่อนๆ น้องจีนถึงลำปางสวัลเล่แล้ว น้องจีนจะพาไปดูข้างล่างค่ะ ยังไม่รู้ทางลงข้างล่างเลยนะคะเพื่อนๆ น้องจีนจะพาไปดูแกะกระต่ายและไก่ด้วยนะคะ อยู่ตรงนั้นค่ะ อุ๊ย ดูนั่นสิคะ แพะกำลังกินหญ้าเพื่อนๆ มันเข้าคอกไปเลยเพราะว่าแกะมันกลัวน้องจีน น้องจีนเพิ่งมาครั้งแรก เนี่ยแหละค่ะ กระต่าย มันนุ่มมากพอน้องจีนจับอะ จำไม่ได้ว่ามี4หรือ3ก็ไม่รู้อะ ร้านอาหารอยู่ข้างบนตรงนั้นค่ะ ตามมากันเลยค่ะ เพื่อนๆ ดูสิลำปางวัลเลย์มีบรรยากาศสวยๆ น้องจีนอยากไปทุกมุมเพราะว่ามันสวยงามมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆ บรรยากาศดีมากเลย น้องจีนจากไปทุกมุม มันมีแพะกระต่ายไก่ ไม่รู้นะว่ามีเป็ดหรือเปล่าอ่ะ เพื่อนๆคะเค้กตรงนี้น่ากินมาก มีเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็แบบนี้ ยังมีข้างล่างอีกด้วย อันนี้เขาเรียกว่าเคฟเคฟค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมหนูทำอะไรอยู่ หนูกำลังส่องกล้องทางไกลอะค่ะ พอน้องจีนส่องไป ตรงนี้ แบบนี้นะคะ มันรู้สึกว่าอยู่ใกล้ ถ้าน้องจีนส่องเป็นแบบ นี้มันรู้สึกว่ามันอยู่ไกลเกินไป ที่ลำปางวัลเลย์มันมีกับข้าวอร่อยมากน้องจีนชิมและอร่อยสุดๆ เพื่อนๆ พอเพื่อนๆหิวก็มากินได้ด้วยนะคะลำปางวัลเลย์น้องจีนขอพักไหนก่อนนะ เดี๋ยวน้องจีนจะไปกินข้าว เดี๋ยววันอื่นจะไปที่อื่นไม่ซ้ำที่เดิม วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บอย่าลืมกดไลค์ด้วยค่ะเพื่อนๆ